สำหรับชื่อคอนเทนต์ตอนนี้ผมตั้งชื่อว่า รถฉันปั้นมากับมือ ยืนแอคอยู่ตั้งนาน สวัสดีครับพบกับผม OHM Garage ครับ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันต่อนะครับ หลังจากที่ช่องผมลงคลิปไปปีละ 2 คลิปนะครับอ่ะเริ่มต้นคลิปแรกของปีนี้ครับ ปี 68 กันนะครับผม เดี๋ยว ให้เจ้าของรถมาอธิบายรถเองเลยดีกว่า มาครับ เจ้าของช่องนี้เดินเข้ามาเองครับ เราไม่มีตากล้องครับ <laughs> ตั้งตากล้อง มาครับพี่กาย สวัสดีครับพี่กาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กาย อันนี้รถอะไรพี่ของพี่กาย
มันเป็นไอ้ Dragon Eye เครื่อง2008เทอร์โบโรงงาน
เป็น Dragon Eye เครื่องเทอร์โบโรงงาน เป็นตัว rodeo ขับ4 4 wheel นะครับ
ใช่
ยังไงผมช่วยเสริมนะสำหรับใครที่มาดูแล้วคาดหวังว่า
ได้ได้
ผมจะถามเพื่อให้เจ้าของรถตอบ ขอโทษด้วยนะครับพิธีกรมันรู้มากครับ นะเดี๋ยวพี่กายเดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงคือ
ครับ ครับ
ผมกับพี่กายเราคนบ้านเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กและยิ่งรถคันนี้เนี่ย ก็ผมก็เห็นผ่านหน้าบ้านผมอยู่ประจำตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยังเป็น
ใช่
rodeo four wheel เดิมๆใส่ล้อแม็กก้านคู่นะฮะ
ครับ
จนว่าวันหนึ่งที่พี่กายมาแต่งรถคันนี้พี่กายก็เริ่มเข้ามาผมคุยกับผม
ใช่ใช่เริ่มคุยกัน
คือเขาแต่งรถหลังผมนะเขามาปรึกษาผมนะแต่รถเขาไปไกลกว่ารถผมมากผมทุกวันนี้ยังจอดพังเป็นซากอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดแต่ละจุดกันครับ โอเคไหนๆก็เปิดฝากระโปรงแล้วพี่กาย
ครับ ได้ครับ
เริ่มต้นเมื่อกี้พี่กายว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2008 เทอร์โบเดิมๆ
2008 เทอร์โบใช่
นะครับ
ครับ
ทีนี้เล่าประวัติให้ผมฟังหน่อย
ก็ เริ่มเห็นรถช่วงนั้นเขาก็วัยรุ่นโหลดตามกันเยอะผมก็เลยตัดสินใจโหลดตามก็ถอดโควิลออก
ถอดเพลาขับหน้าออก
ถอดออก ใช่ถอดออกหมดเลยพอครับแล้วก็ ซื้อแม็ก5 รู
ครับ
ยัดใส่เข้าไป
ท่านผู้ชมนี่บอกก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็น rodeo ใช่ไหมแล้วพอมาโหลดถอดเพลาหน้าออกเนี่ยเอาง่ายๆเลยมันคือ ISUZU DARGON Highlander <laughs> นะครับเพราะว่าจริงตอนนั้นนะสมัยนั้นไม่มี
ใช่ใช่
Highlander ขายครับถ้าจะซื้อแบบนี้คือต้องเป็นขับ4เท่านั้นนะครับพี่กายก็จับมาโหลดแล้วเมื่อกี้ประวัติเครื่องยนต์อ่ะคือเริ่มแรกอ่ะทำไมถึงจากเครื่อง2008มาสู่3001ได้ยังไงเอา
ก็เริ่มแรกก็อยากแรง ก็
อ่า
จัดปั๊มไป
อ่า
จัดปั๊มไปแรงแล้ว มันก็ไม่ถึงอีก มันยังขาดอีกปั๊ม12มิลขาดก็อัดเทอร์โบลูกเก่าก็กาเลตER8
อ่า เสียงหวานด้วย
เสียงหวานด้วย แล้วก็บันเทิงเลยระเบิดออกข้างเลย
ครับ
จบกัน
<laughs> นะครับ
ก็ยืดไปช่วงนั้น ยืดจอดเป็นปีเหมือนกันครับก็เลยมาซื้อปรึกษาหลายๆคนปรึกษาโอมอะไรก็
ครับ
ซื้อเครื่อง3,100แต่มันเป็นไอ้พวกอะไรก็เรียกสายพานหน้า
ครับ เดี๋ยวผมเสริมให้เครื่อง
ครับ
3,100 ที่พี่กายได้มาเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ
ใช่เครื่องซาเบิร์ด
ห้องเผาไหม้เป็นแบบ swirl chamber คือหัวลูกสูบเรียบแล้วก็กระเปาะเผาไหม้อยู่ที่ฝาสูบอารมณ์เหมือนกับ
ใช่
swirl ที่เรารู้จักกันดีพวกสตาร์ด้าพวกไมตี้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้พอหลังจากเครื่องนั้นมีเรื่องมีเกิดงานงอกอีกมันเกิดอะไรขึ้นอีกเครื่อง
งานงอกอีก
3,100 swirl ตัวนั้น
ขอไอดีแตก ขอไอดีแตกอากาศรั่ว ผมก็อัดเรียกบูธกำลังไล่สนุกสนุกขับรถสนุกสนุกอยู่
รู้สึกว่าวันนั้นผมมีคลิปกล้องหน้ารถด้วยเพราะว่าพี่แซงเวก้าผมไป
ใช่ใช่แล้วก็ระเบิด ที่ไอ้ลูกสูบละลาย สี่ลูกเลย จบ
งานงอกครับทีนี้ก็ตอนนี้ยังเป็น 3,100 ลูกเดิม
ใช่
มีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนไปครับ
ก็สุดท้ายก็เครื่องลูกนั้นใช้ไม่ได้ท่อนล่างอ่ะ
ท่อนล่าง
ท่อนล่างใช้ไม่ได้ ก็เปลี่ยนมาเป็นท่อนล่าง3,000บ้านเรา
อ๋อโทษทีผมลืมไปตอนนี้เครื่องพี่เป็น 4JH แล้ว
ใช่
โอ้เสียดายไม่มีรหัส
อืม
4JG2 ไว้ขิงเลยนะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> นะครับ
ก็เปลี่ยนเป็นเครื่อง3,000บ้านเราครับ
ครับ
เพราะว่าเราเอาอะไรพวกเฟืองหน้าของดีแม็กมาลงแล้ว ไม่ใช้สายพานแล้ว ใช้ก็
ที่ว่าเสียงมันเงียบใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ใช้ ข้อของ3,100
ครับ
ไป balance ก็เอาเขาเรียก
คือข้อของ 3,100 มันสามารถใส่กับเสื้อ
ครับ
3,000 4JH ได้
ใช่
ครับทีนี้ทีเด็ดมันหน่อยพี่ฝาสูบกับลูกสูบอะช่วยเผยหน่อยสิยอมรับหน่อยสิว่าทำอะไรไปอย่าหมกอย่าหมก
อ๋อเครื่องลูกสูบเป็น ลูกสูบของ D-Max 3,000
เป็น D-Max Common Rail
เขามันเดียว 3,000
นี่เป็นไงท่านผู้ชม
แล้วก็ฝาสูบนี่มันรู้สึกว่าเครื่องสี่ล้อใหญ่อะเขาแยกผมก็ไม่แน่ใจตัวไหน
โอเคเข้าใจครับก็คือง่ายพูดง่ายๆเปลี่ยนเป็นฝาสูบแบบหัวฉีดไดเรก
ครับมันจะ ใช่
ที่เราคุ้นกันดี
ยกหมดเลยทั้งฝาสูบหัวฉีดยกลงมาหมด
เอ๊ะพอพี่บอกว่าสี่ล้อใหญ่นี่ไงมันมีรูหัวเผาซึ่งเราอุดน็อตไว้
ใช่ ใช่ครับข้อดีของมันคือ วาล์วสองชั้นไหมผมก็แยกไม่ถูกนะที่ช่างบอกมา
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนี่ผมก็ไม่แน่ใจก็ว่า
โอเค นี่เห็นฝาเล็กมีหัวเผางี้ ผมก็มีครับ ผมเก็บไว้อยู่ ตอนเนี้ยผมว่าเก็บ 4JB ไอ้เครื่องเก่าพี่กายแหละผมเก็บไว้ แล้วผมก็ไปได้ฝามาจากพี่เอวิบูลที่นู่นแหละที่นครปฐมนู่นแหละโอ้ไม่อยากขิงก็มีมันก็มีฝาเงี้ยนะ ทีนี้
ครับ
ได้ข่าวว่าพอใส่ลูก common rail เนี่ย ยังไม่จบอีกขอเล่าตรงนี้ให้ฟังสักหน่อยว่ามันเกิดปัญหาไงแล้วแก้ยังไงให้เป็นแนวทางไม่อยากให้เพื่อนๆออกทะเลครับ
ครับ มันยังไงมันควันไหลครับควันไหลมันทำให้รำคาญคนข้างหลังพวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับควันมันจะไหลออกเยอะแต่ว่าพอแก้ปัญหาเรื่องหัวฉีดให้ฉีดแบบฝอยมากขึ้น
อะไร อ๋อ ครับ
ก็ดีขึ้น
แล้วไอ้ที่ว่าลูกสูบละลายพี่ ออกมาหน้าอู่ลูกสูบละลายเลยพี่
<laughs> ก็จัดเต็มกันเลยครับ run-in ไว้แล้วก็กะว่าลองดูก็ลูกสูบละลายหมดเหมือนกันเป็นรอยหมด
มันเกิดจาก
ผมไม่แน่ใจตอนนั้นไม่แน่ใจเลย
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับว่าเจ็ตสเปรย์ใต้กระโปรงลูกสูบเนี่ยจะหล่อลื่นไม่ถึง
ใช่ใช่รู้สึกว่าจะ
คือนั่นมันก็หล่อลื่นไม่ถึงเพราะฉะนั้นใครจะเปลี่ยนใส่ลูก
ใช่
common rail ที่มันข้าม ไม่เรียกว่าข้ามรุ่นดีกว่าข้ามรุ่นเนี่ยลูกคอมมาใส่เครื่อง direct เนี่ยดูระบบหล่อลื่นกันดีๆนะครับ
ครับ แล้วก็ต้องทำแหวนด้วยรู้สึกว่าทำแหวนลูกสูบด้วยหลายหลายอย่างเจาะร่องลูกสูบทำแหวนใหม่ผมก็จำจากช่างมาอีกทีก็ปรึกษากันหมดเนี่ยโอ้ก็ปรึกษา
หลายเรื่องหลายเรื่องนะครับ ตอนนี้สเต็ปเครื่องถือว่าจบยัง
จบแล้วจบแล้วใช้งานได้ขับสนุกพอแล้วไม่เอาแล้วมากกว่านี้เหนื่อยแล้ว
จบแล้วนะ โอเคพี่กาย
ครับ
ทีนี้หัวใจหลักของปั๊มสาย
ครับ
<coughs> พี่กายปั๊ม step ไหนพี่
ปั๊ม12 มิลครับ
เป็น12 มิลเนาะแต่ว่านี่ยังเป็นฝาต่ำอยู่นะ
12มิล ฝาตาม ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับ
จี๊ดจ๊าดเหมือนกัน
ใช่จิตใจขับสนุก
<laughs> ต่อมาหม้อน้ำนี่มีแบรนด์นะเนี่ย
บางมด
บางมดเลสซิ่ง
ครับบางมดเลสซิ่ง
นะครับ
แต่ไม่ได้ขัดเลย
สวยด้วยนะงานดีด้วย
ไม่ได้ขัดไม่ได้ดูแลก็เลย
<laughs> พัดลมไฟฟ้าของอะไรพี่รู้ไหม
วันโว
วอลโว่นะไอที่เขานิยมกันนะ
สองสเต็ปใช่ใช่
2 step แล้วก็ทนด้วยใช่ไหมตัวนี้
ทนครับทน
ครับแนะนำเลย
ซ่อมดูแลรักษาให้เลย
เทอร์โบครับ เป็น F5 ใช่ไหม
M5
ฝาเกตดี้นะ
ฝาหน้าเกดดี้ใช่ครับ
แล้วนี่ทำไมถึงใส่กรองเนี่ย ปกติเห็นเขาชอบดูดสดกัน
ถนนบ้านเรามันก็ขี้ฝุ่นเยอะนะครับไม่ใส่กรองก็มีปัญหาเหมือนเดิมเทอร์โบเป็นรอยอีกใบมีปัญหาอีก
เอา อันนี้ผมเห็นด้วยเพราะผมก็ไม่ชอบดูดสดเหมือนกัน
ครับเคยดูสดมาแล้วใบมีปัญหาแกนโยกหมด
ครับผมเห็นด้วย <laughs> นะครับ อินเตอร์พี่หนา3 นิ้วใช่ไหมเนี่ย
3 นิ้วครับ
แต่ว่าพี่แทบไม่ต้องคว้านกันชนเลยอ่ะ
ใช่
โอ้
ไม่ขวานเป็นลูกหมกของช่างอาร์มเขา ช่างอาร์มเขาชอบอะไรเรียบๆง่าย
คือแผงแอร์ก็ยังอยู่ข้างหน้านะครับหม้อน้ำก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ว่านี่มีการย้าย dryer มาตรงนี้ด้วย
ๆครับ
ครับระบบน้ำมันมีปั๊มติ๊กใช่ไหมพี่
ใช่ปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊ก regulate อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
สเต็ปซิ่งทั่วไป
ครับ
ครับ แล้วก็นี่นะฮะวัยรุ่น OBD2 ดูไว้นะครับ
ครับ
ยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะของรถเนี่ยรถที่ไม่มี OBD2 เนี่ยถ้าจะวัดความร้อนเนี่ยนี่ต้องติดอะแดปเตอร์
ต้อง ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ต่อไปที่เกจวัดในรถโดยตรงเลย
ใช่ครับไม่ต้องผ่านตัวไหนไปเลย
นี่ โอสคูครับ <laughs>
อืม
นี่ไงครับนี่แบบโอซาคูคือ ต้องต่อมาตรงนี้นะครับไอเกจวัดความร้อนนะครับก็มีวัดบูธ นะฮะ แล้วก็นี่พวงมาลัย ของแท้ปะเนี่ยพี่พวงมาลัย
โอ้แต่ครับแต่ โอมเป็นคนแนะนำเลยตัวนี้
นี่
แต่ป้าก็ โอมแนะนำมาตัวนี้
อ๋อนี่เป็นคอถอดได้ด้วย
ใช่ใช่
โอ้ไม่ธรรมดา
เวิร์กเบลเวิร์กเบลต้องกดครับ
เอาพี่ไหนโชว์เลยพี่โชว์เลย
กด
นี่เป็นไงล่ะโอ้โหของแท้ครับ ด้วย
ไม่ต่อนานแล้ว
นี่ดังปิ้งเลยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวขอถามต่อจากห้องเครื่องเมื่อกี้
ครับ
เกียร์อะไรพี่
เป็น เป็นเกียร์ดีแม็ก3,000
เกียร์ดีแม็ก 3,000
ครับ
ไส้เดิมหรือเปล่าฮะ
ใช่เดิม
ไส้เดิมอยู่เลยด้วย
ใช่เดิม อยู่
แล้วทำไมคันเกียร์ยาวแปลกๆเนี่ยพี่
เวลายาวยาวมันใส่เกียร์ง่ายดีผมอ่ะ
โอ้โหเหมือนขับรถเมล์เลยพี่
ใช่ใช่ ยิ่งยาวยิ่งเสียว
อ่ะทีนี้ถามเกียร์แล้วต่อที่เฟืองท้ายครับเฟืองท้ายทดเท่าไหร่อยู่
3.5
3.5
จนเพลาเดิมเลย
ชนเพลาเดิม
ไม่ต้องยกอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่ไอ้เพลา
ผมเสริมให้ท่านผู้ชมด้วยความที่คันนี้เนี่ยครับเป็นตัว
อ่า
rodeo ขับ 4 4 wheel แล้วนะครับเครื่อง 2008 เนี่ยมันจะได้เพลาใหญ่มานะครับตัว 4 จะได้เพลาใหญ่มาพี่กายก็แค่เปลี่ยน เฟืองเดือยหมูกับเฟืองบายสีเนี่ยให้เป็น
ใช่ใช่ใช่
3.5 ที่เหลือยังเป็น limited slip เดิมด้วย
ใช่
ไม่ต้องไปหามาใส่ด้วย
ไม่ต้องหาไม่ต้องดิ้นรนเยอะ
กะโหลกใหญ่รองรับเลย
ใช่ครับ
ครับทีนี้ก็คือเกียร์เดิมขับ 4 ถอดออก
ถอดออก
โอเค ก็ดูจากสภาพรวมๆนี่คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ของซิ่งก็ประมาณพอประมาณพอดีพอดีนะครับหัวเกียร์เวอร์เทคจับถนัดมืออันนี้ผมชอบมากเลย แอร์เย็นเพลงเพราะมีเครื่องเสียงด้วยนะมีแอมใต้เบาะด้วยทีนี้เบาะแปลกๆพี่เบาะมันไม่เดิมอะพี่
ครับ
เบาะอะไรอะ
มันเป็นเบาะของนิวเซเว่นครับ
มิวเซเว่น
ครับผมเป็นคนตัวใหญ่ นั่งสบายดี ดีกว่าเบาะแต่งพอลองนั่งมาหมดแล้วเบาะแต่ง
นะ ก็ นั่งสบายจริงครับเบาะใหญ่จริงนะครับ ส่วนเดี๋ยวขอโฟกัสที่ความเดิมๆของรถหน่อยนะพอดีไอเราก็ชอบรถเดิมซะด้วยสิ เอ้าไม่ติดแล้ว
ไม่ติดไม่ติด
<laughs> นี่คันนี้บังแดดเดิมมีกระจกนะแล้วก็มี ไฟส่องแผนที่ด้วยขอสอดแทรกนิดนึงเพราะว่าผมก็ชอบดูออปชั่นของรถยุคเนี่ยยุค 2000 เนี่ยยุค เราเป็นเด็กที่มันก้าวข้ามระหว่าง 90 กับ 2000 อ่ะเราจะบอกว่าเรา
ใช่ใช่
90 เต็มตัวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ดังนั้นผมจะชอบอะไรที่มันเป็นยุคแบบนี้
เดี๋ยว
ครับ โอเค พูดถึงความเดิมๆแล้วไอ้นี่เดิมเลยใช่ไหม
เดิมเดิมเลย
นี่อะ 4 wheel เดิมๆ
เดิมติดโรงงานมาเลย
ไอ้ แล้วนี่โอ้โหนี่กาบข้างนี่
เดิมเหมือนกัน
กาบข้างแท้เลย
ใช่ครับ
นี่ก็ LS นี่ก็ยังอยู่เดิมเลยอ่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะงงว่านี่คอนเทนต์ไหนเพราะว่า เดี๋ยวก็คอนเทนต์รถซิ่งเดี๋ยวก็คอนเทนต์รถเดิมครับก็คือผมอะไรผมอยากจะถ่ายผมก็ถ่ายอ่ะ <laughs> ตามใจผมอ่ะ เบรกของอะไรพี่กาย
เป็นปั๊มอริโตนครับ
อาริโต้
อาริโตน
4 pot ที่เขานิยมเอามาใส่กันนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือดูเผินๆแล้วเหมือนเบรกวีโก้เลย
ใช่
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นอย่าโกรธผมกันนะ
อืม
จานอะไรพี่จานกี่มิลเนี่ย
จาน355แต่จำไม่ได้เป็นของอะไรก็กลึงทำเอาช่างแกกลึงทำเอา
ใหญ่มากใหญ่มากเลยครับใหญ่มากเลย
ถามว่ากินครบไหมก็ไม่ครบอยู่
โอ้แต่ใหญ่อะแต่ใหญ่ดูดีดูดีพี่
ครับ เอาอยู่เอาอยู่ท่านี้ก็อยู่ เอาอยู่
เมื่อกี้ด้านหน้าพี่แปลงดุมใช่ไหมฮะ
ครับเป็นดูครับ
ข้างหลังพี่เป็น
รองอะแดปเตอร์
รองแรปเตอร์
ครับ
เพื่อออกเป็น6ออก5 ปกติ
ใช่ เมื่อก่อน5รูมจะสวยกว่า6รู
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้6รูสวยๆมีเยอะแล้ว
<laughs> แต่ผมว่าอันนี้ทำถึงครับพี่ทำถึงบางคนไม่ถอดออกผมว่าก็ไม่น่าเกลียดด้วยความที่ว่าเราคุ้นภาพกับพวก Highlander โหลดมันก็ไม่ค่อยถอดซุ้มถอดโป่งถอดบังโคลนผมว่าดูอย่างนี้ก็ดูดีนะแล้วนี่ โอ้โหนี่ตรงยุคอ่ะพี่ ของแท้เลยอ่ะ
ของแท้ของแท้
และล้อนะครับสิ่งสำคัญที่จะลืมพูดไปไม่ได้เลยครับเป็นล้อเวลงาน KC ถ้าในยุคที่กระบะซิ่งรุ่งเรืองแรกๆเนี่ยครับล้อเวล KC เนี่ยครับคือที่สุดของงานเทียบแล้วโอเคด้านหลังนิดหน่อย ไฟท้ายเป็นอันนี้เขาเรียกไฟตาเพชรอะเนาะ
ไฟตาเพชรไฟตาเพชร
เป็นไฟตาเพชรแต่ไม่ใช่ LED แต่พี่เป็นหลอดเอง
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็นี่ดั้งเดิมฝาท้ายจะเป็นเปิดกลางนะตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยว
เก่งไหมเก่ง
เปิดคนเดียวไม่ได้
มือขวาเปิดไม่ได้
นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ย้ายมาข้างหลังมีกล่อง นะครับ โอเคก็ผมคิดว่าผมเจาะลึกรถพี่กายครบแล้วนะครับก็หลักๆเลยใต้ท้องไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเพราะว่าจริงๆเนี่ยคันนี้ด้วยความที่มันเป็นพื้นฐานตัว 4 wheel ขับ4เนี่ยมาโหลดเนี่ยก็คานหน้าก็อาจจะอยู่ต่ำๆหน่อยนะครับผม แต่ทีนี้เหตุผลจริงๆวันนี้มีเหตุผลนะครับที่เรานัดถ่ายทำกันเนี่ยเนื่องจากว่า พี่กายเนี่ย
ครับ
จะเปลี่ยนทรงคันนี้ใช่ไหม
ใช่จะเปลี่ยนทรงแล้ว
จะไปทำยังไงพี่
ก็เอาอะไรเดิมที่เป็นชุดโควิลมาใส่กลับหมด
คือพี่กายยังเก็บเกียร์เดิม
ใช่เก็บเบาหน้าเดิมเก็บทุกอย่างเดิมหมดที่เป็นของเดิม
เพลาหน้าก็ยังเก็บ แล้วเกียร์ที่เป็นเกียร์ขับ4เพลาหน้าก็ยังเก็บไว้นะแล้วก็พวกดุมล้ออะไรพร้อมเอากลับมาใส่
ใช่ ใช่ กลับมาใส่เหมือนเดิมครับ
ครับเพราะฉะนั้นคือ ผมเห็นพี่กายทำทรงนี้มาก็
5 ปี
5-6 ปีนะก็นานอยู่ก็เสียดายเลยอยากจะบันทึกเป็นความทรงจำไว้นะครับอยากจะเก็บทรงนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวพี่กายเขาก็ต้องใช้รถในการเข้าสวนแล้ว
6 ปี6 ปีครับ 6 ปี ใช่ใช่ใช่
แล้วด้วยความที่ว่าคันนี้พื้นฐานเดิมมันเป็นขับ4อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยกไปซื้อคันใหม่ไม่ต้องไปซื้อคันใหม่
ใช่ไม่จำเป็นครับ
คือแค่ยกสูงแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เตรียมล้อแม็กแล้วนี่
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเดี๋ยวก็เร็วๆนี้ครับก็จะเริ่มทำแล้ว
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใครที่อยากติดตามตอนต่อไปของคันนี้ที่เป็นทรงกลับมาเป็นทรงออฟโรดทรงขับ4 4 wheel เนี่ยครับก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะติดตามตอนต่อไปให้นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นการบันทึกความทรงจำไว้นะ
ครับ
ก็
ทำมาก็ไม่เคยถ่ายรูปนะมีแต่โอมถ่ายให้ตลอด
ผมมาถ่ายไม่
อืม
เจ้าของรถไปลงสื่อเลยเจ้าของรถนี่มันถ่าย TikTok หาแต่ไม่
<laughs>
แซวแซวไม่แซวโอ้ย
คนโสดธรรมดาคนโสดคนโสด
ถ่ายหน้าตัวเองลง TikTok คิดว่าหน้าตัวเองหล่อมากอะไรเงี้ยแต่ใน Facebook นี่ไม่โพสต์รูปรถใน TikTok ก็ไม่ลงรูปรถเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูใน
ไม่ลงไม่ลง
TikTok ผมนะครับเดี๋ยวผมถ่ายแนวตั้งไว้แล้วด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์ของผมผมคิดชื่อคอนเทนต์แล้วคือว่า รถฉันปั้นมากับมือนะครับเพราะว่าปั้นมากับมือจริงคันนี้เนี่ยเพราะว่า
ปั้นมากับมือใช่
เห็นตั้งแต่ป้ายแดงตั้งแต่ตอนเด็กๆจนว่าพี่กายขับรถคันนี้เป็นจนวันหนึ่งพี่กายเริ่มคัน
ใช่ อยากแต่งอยากแต่งอยากแต่ง
อยากแต่งจนพี่กายแต่งโทรมาหาผมแล้วก็เห็นพัฒนาการคันนี้ตลอดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
ก่อนจะทำอะไรก็ปรึกษาผมอยู่ตลอดนี่
ใช่ใช่ เขาเชื่อถือผมอ่ะ
<laughs> ปรึกษากันเป็นเพื่อนกันครับ
โอ้ขอบคุณมากดีใจครับมีคนปรึกษานี่ดีใจนะครับผม สำหรับสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับเขาก็เรียกว่า
เพื่อนเขาค้อม
เขื่อน เขาค้อมอ่างเก็บน้ำเขาค้อมตรงนี้ที่อำเภอเมืองนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
ใช่ อำเภอเมือง ครับ อำเภอเมืองตรงนี้มันรอยต่อพอดีถ้าใครไม่เข้าใจไม่ได้เลยตรงนี้
ครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามคันนี้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กายมากพี่นะครับที่สละเวลามาให้ถ่ายพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ รอกันหลายวันเหมือนกันนะ <laughs> กว่าจะว่างตรงกัน
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
ครับ
โอเคนะครับผมขอลองขับคันนี้หน่อยครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้ขับน้อยมากย้อนไปสมัยพี่กายแต่งคันนี้แรกๆยังมีคลิปอยู่ใน YouTube ผมนะ2008เครื่องเดิมตัดท่อดังๆแล้วผมก็เบิร์นยางคันนี้
ไม่ไป
สมัยกำลังขึ้นครับสมัยกำลังขึ้นตอนนั้นครับ เดี๋ยวอันนี้สเต็ป 3001 Turbo F5 ผมยังไม่เคยขับ boost เมื่อกี้ลองดูแล้วประมาณเกือบ40 ปอนด์เจ้าของบอก30ขับไป40อีกแล้วกักอีกแล้วอ่ะพี่เอาโอเคมาเริ่ม เป็นไงล่ะเดี๋ยวเป็นไง นี่ นี่เป็นไงครับ
เลยมาเลย
แล้ว